ลิ้นโลกะ Hola สวัสดีค่ะ พบกับหลินนะคะ ในช่องหลินโลกาอีกแล้วนะคะ วันนี้หลินจะพาทุกคนมาทานผลไม้นะคะ ทุกคน คือตอนนี้สิ่งที่อยู่ตรงหน้าหลินก็คือผลไม้นั่นเองนะคะ ซึ่งในวันนี้หลินจะมาทานผลไม้ในแบบไทยนะคะ แล้วก็แบบเม็กซิกันก็คือเปรียบเทียบนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ระหว่างไทยที่เรากินกันปกติธรรมดาที่เรากินกันนะ แล้วก็แบบเม็กซิกันนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เม็กซิกันนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเอาผลไม้ใส่ก่อน ก็คือใส่ทุกอย่างลงไปเลย ไม่ต้องแยกว่าหวานว่าเปรี้ยวหรือว่ายังไงนะคะ ก็ใส่ ผลไม้ทุกอย่างนะคะเม็กซิกันเขาจะกินเหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่ลงไป ใส่ทุกอย่างรวมกัน ไม่ต้องแยก ถ้าบ้านเราก็แยก แต่ว่าที่นี่เม็กซิโกเขากินอย่างนี้นะคะ เราไม่ต้องแยก มีมะม่วง มันแก้ว แตงโม มะละกอ แคนตาลูปนะคะ เดี๋ยวจะกินไม่หมดหรือเปล่า <laughs> ถ้าใส่เยอะไปเดี๋ยวเอาแค่นี้ก่อน แตงโมมาด้วย แตงโม นี่นะคะ มา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแบบ คนเม็กซิกันเขากินผลไม้นะคะทุกคน อันนี้คือ ผลไม้ แล้วก็ ลิมอน ใส่มะนาวนะคะทุกคน บีบลงไปเลยนะคะ อันนี้ บีบให้มันทั่วๆนะ นี่ มะนาว พริกเกลือค่ะ ใส่ไปเยอะๆเยอะๆเยอะๆยิ่งอร่อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสนะคะ อันนี้เป็นซอส ชื่อว่าชะมอย ชะมอยมันเป็นซอสที่มีรสเปรี้ยวอ่ะทุกคน คือเมื่อกี้ที่ดินใส่คือมีมะนาวเปรี้ยวแล้วนะทุกคน มีพริกเกลือขวดนี้ก็ พริกเกลือรสมะนาวเหมือนกันนะคะ แล้วก็ซอสนี้นะคะทุกคนเปรี้ยวอีกนะคะ มาเราก็จะใส่ลงไป อ่ะสิ มีน้องเขานั่งดูด้วยนะคะลินก็ถามเขาใส่ โอ้ใช่ใส่อย่างนี้แหละ นี่นะคะ เป็นไงคะ นี่นะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ เม็กซิกันจัดจ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินแบบ ¿Quieres? No. Una. No. นี่นะคะ เราก็จะมากิน อุ้ยทุกคนแต่มันก็น่ากินนะสีสันมันจัดจ้านมากเลยเนาะ มันจะกลัว Rico. Mango con chamoy. อร่อยทุกคน มีรสมะนาว เมื่อกี้กินมะม่วงมะม่วงอร่อยนะ แล้วก็เพิ่ม มะนาวพริกเกลือแล้วก็เพิ่มชะมอยนะคะ เฮ้ย อร่อย อันนี้คือแตงโม ใช่ แตงโมนะคะ รสหวานแล้วก็ใส่พริกเกลือแล้วก็มะนาวแล้วก็ชะมอยนะ เดี๋ยวลองชิมก่อนเป็นยังไง ลิมอน เปรี้ยว เปรี้ยวมาก กินมะนาวแต่ไม่มีรสแตงโม เอ้ย กินแตงโมแต่ไม่มีรสแตงโมเลยนะคะ มีรสมะนาว แต่สับปะรดอร่อยนะ สับปะรด มีคนมานั่งให้กำลังใจอะค่ะ น้อง เม็กซิกัน เปรี้ยวปี๊ดเลย มังโก ข้างล่างมันจะโดน มะนาวเยอะนะคะ แล้วก็ซอสเยอะ มันก็อร่อยไปอีกแบบนะทุกคน มะนาว สุดยอด กินไปหลับตาไป เม็กซิกันเราก็ช่างสรรหาอะไรมากินเนาะ ใส่มะนาวใส่อะไรเงี้ย เปรี้ยวมาก กินหมดไหมเนี่ย
Se ve tan rico en la cámara. Se ve bien rico en la cámara.
เอาผลไม้นะคะ จิ้ม ซอส อันนี้ ทั่วๆแล้วทั่ว มะนาวเปรี้ยวมากทุกคนทำไมเขาไม่กินมะนาวไปเลยอะ แล้วเขาต้องมาใส่ผลไม้ด้วย อันนี้มันคืออะไรเนี่ยชิ้นใหญ่มาก เราจะหมดแล้วนะทุกคน เหลือซอส หมดแล้วนะคะ นี่แหละคนเม็กซิกันกินอย่างนี้จริงๆนะ ผลไม้นะคะ ใส่มะนาว ใส่ซอสพริกเกลือ ไม่ว่าหวานหรือเปรี้ยวเขากินแบบใส่รวมกันใช่ไหมแล้วเขาก็ใส่เหมือนที่หลินใส่เมื่อกี้ให้ดูให้ทุกคนดู คือตอนนี้จะเริ่มรู้สึกว่าเริ่มปวดท้องแล้ว เปรี้ยวมาก มะนาวนะคะ เม็กซิกันกินทุกอย่างใส่มะนาว ทุกคนรอบหน้านะหลินจะมี อย่างอื่นนะคะ ที่เกี่ยวกับ เม็กซิกันนี่แหละ ที่เกี่ยวกับอาหารของเขานะคะ ที่เขากินนะคะ แล้วเขาใส่มะนาวใส่อะไรอย่างงี้มันก็จะมีมาฝากให้ทุกคนเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้หลินก็มีมาฝากทุกคนแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามหลินเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนหลินก็จะทำคลิปใหม่ๆที่เกี่ยวกับเม็กซิโกมาฝากทุกคนเองเหมือนเดิมสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ย